ไก่ชุดนี้ห้าเดือนนะครับ ตัวผู้เป็นสายฝ้ายแดง ตัวเมียตัวเมียเป็นสายดำใหญ่ครับ ครับฝากให้พี่อาร์ต นี่นะครับ ลูกไหมไทย
เฮ้ย
ให้ง่อนครับชุดนี้ สองตัวนี้ผสมพันธุ์กันได้ครับ ว่าเป็นคนละสายครับ
บ่เห็นหงแล้ว ทางนั่น เออ
ตัวผู้เป็นสาย
บ่เห็นหงแล้วตัง
แม่ปอกแดงครับ แล้วคราวนี้ตัวเมียเป็นสายดำใหญ่ หน้าตาลูกไหมไทยจะออกง่อนเยอะครับชุดนี้ ให้ลูกออกง่อนทุกตัวครับ
เออ
สุดท้ายเอาอย่างกูว่า
ห้าสี่เดือนห้าเดือนครับชุดนี้
บ่เห็นหงแล้วลูก หลบร่มแล้ว
ฝากให้พี่อาร์ตนะครับ
มึงเข้ามาเจ้ นั่นละ ลำใหญ่เจ ลำใหญ่เจ